เด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ว่าจะเรียนยังไงก็ไม่ฉลาดสักที จนถึงการสอบครั้งสุดท้ายเพื่อเข้ามหาลัยในเมือง ดูต่อจนจบตอน ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย คลิกลิงก์ที่หน้าช่องได้เลยนะคะ ก็ยังสอบตก จนหมดหวังในการเข้าไปอยู่ในเมืองซะแล้ว ในตอนที่กำลังท้อและตัดใจ เธอก็ได้รับข่าวดีที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน แท้จริงแล้ว เธอคือทายาทของเศรษฐีที่อยู่ในเมือง และได้ย้ายเข้าไปอยู่แบบงงๆ ไม่ทันตั้งตัว แต่พอเข้าไปในบ้านทุกคนกลับไม่ต้อนรับเธอ และสนใจเพียงลูกสาวตัวปลอม แถมตีหน้าเศร้าจะออกจากตระกูล จนทุกคนทำตัวไม่ถูก สุดท้ายนางบอกความต้องการเพียงแค่จะเอาชื่อเข้าทะเบียนบ้าน และขอไปเรียนในเมือง เรื่องจึงจบลงด้วยดี พอไปโรงเรียนวันแรกก็โดนเหยียดว่ามาจากบ้านนอก แต่นางก็พยายามไม่สนใจใครแล้วตั้งใจเรียนอยู่คนเดียวจนมืดค่ำเพราะต้องการแสดงให้เห็นว่าไม่ได้ต้องการอะไรจากครอบครัวนี้ จนมาถึงวันสอบ นางเห็นข้อสอบก็ยิ้มดีใจ เพราะว่ามันไม่ยากอย่างที่คิด แม้กระทั่งครูคุมสอบก็ยังงงว่าทำไมนางถึงทำได้ไวขนาดนี้ และตามคาดนางก็ส่งข้อสอบคนแรกจ้าทำทุกคนในห้องสอบอึ้งกันหมด พอกลับบ้านระหว่างที่นางกำลังติวหนังสือต่อ พ่อก็ได้เข้ามาเอาของขวัญให้ และเป็นไปตามคาด เขาได้บอกเรื่องราวบางอย่าง แต่นางก็เลี่ยงได้ และยิ้มรับกับชัยชนะครั้งนี้ ใครอยากรู้ว่านางได้รับอะไร ไปติดตามได้ที่ดราม่าบ็อกซ์ชื่อเรื่องคุณหนูหัวกะทิ เรื่องนี้เบาสมองไม่ดราม่า